ให้พี่น้องเลี้ยงดูจิตวิญญาณของท่านด้วยพระวจนะของพระเจ้าเป็นประจำนะครับเราทำให้สิ่งนี้ง่ายขึ้นกับชีวิตของพี่น้องพี่น้องสามารถไปฟังคำสอนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ใน New Hope International Church Facebook หรือ Pastor Varun Laohaprasit Facebook นะครับหรือว่าไปฟังใน YouTube New Hope International Church หรือ NewHIC Channel นะครับใน Instagram Pastor Lao หรือว่าใน TikTok อาจารย์หมอวรุณหรือ @Pastor Varun ขอพี่น้องติดตามและเลี้ยงดูจิตวิญญาณของท่านเสมอนะครับพระเจ้าอวยพรครับ พระเจ้าอวยพรครับดีใจที่พี่น้องสนใจอยากจะฟังคำสอนของพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะตั้งใจฟังรับเข้าไปในจิตวิญญาณของพี่น้องและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนพี่น้องและช่วยให้พี่น้องนำคำสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับเราพบกันในคำสอนนะครับพระเจ้าอวยพรครับ พระเจ้าอวยพรนะครับรักพี่น้องนะครับผมอยากเห็นพี่น้องเข้มแข็งในทางของพระเจ้าเกิดผล มีพระพรมีกำลังมีชัยชนะในชีวิตและชีวิตของพี่น้องจะถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์และพระเจ้าของเราและพี่น้องไปที่ไหนพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมาย เราถึงได้มาเรียนพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันเราเรียนวิธีเดินกับพระเจ้าวิธีเราเรียนพระวจนะนั้นเราเรียนรู้จักพระเจ้าของเราเราเรียนว่าเราจะเดินกับพระเจ้าอย่างไรแล้วเกิดความเชื่อและเข้าใจวิถีทางหลักการของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตเพราะเราไม่อยากจะใช้หลักการของโลกนี้ เราโตขึ้นมาด้วยความคิดเก่าๆของโลกหรือของคนไทยคนลาวและชนชาวเผ่าแต่เราจะล้างสิ่งเหล่านั้นออกไปแล้วเราจะมีความคิดเข้าใจและหลักการแบบพระคัมภีร์และเมื่อเราใช้วิธีของพระคัมภีร์เราจะมีชัยชนะเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความรักและโดยฤทธิเดชและการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าเมตตาด้วยที่จะสอนเราผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณทรงตรัสกับพี่น้องไม่ใช่ลูกพูดกับเขาแต่พระองค์ตรัสกับเขาในนามพระเยซูคริสต์เอเมน ชีวิตของเราทุกคนนั้นประสบปัญหาความยากลำบากนานาชนิด ผมเองก็ประสบเพราะผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งในโลกนี้ไม่มีใครคนไหนที่ไม่ประสบปัญหาประสบปัญหาสุขภาพการเงินการงานครอบครัวความสัมพันธ์การรับใช้การเดินทางอะไรต่างๆเราเพิ่งผ่านโควิดมาเห็นไหมครับปัญหาใหญ่ความยากลำบากต่างๆเราต้องประสบบางทียักษ์ใหญ่หรือภูเขาใหญ่ในชีวิตและเราทุกคนประสบสิ่งเหล่านั้นแต่ข่าวดีก็คือหนังสือ2โครินธ์บทที่4ข้อ8บอกว่าเราเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถูกบดขยี้ เราสับสนแต่ก็ไม่หมดหวัง อยากให้พี่น้องลองคิดภาพของเมล็ดพืชเล็กๆอันหนึ่ง ที่พี่น้องโยนลงไปใน พื้นดิน แล้วมันก็จมลงไปในดินนั้น พวกดินต่างๆที่อยู่รอบมันนั้นก็ทับไอ้เมล็ดนั้นลงไป และดินเหล่านั้นก็หนักกว่าเมล็ดนั้นหลายเท่า มีพลังมากกว่าเมล็ดนั้นเมล็ดนั้นนิดเดียวแต่ดินที่อยู่รอบนั้นมัน มีกำลังมากกว่า เมล็ดเล็กๆอันนั้นที่เราทิ้งลงไปเนี่ย มันอาจจะคิดในใจบอกว่าเอ๊ะฉันก็อยู่ของฉันสบายๆดีแต่ทำไมเขาถึงได้เอาฉันไปฝังไว้ในดินอย่างนั้นมันมืด มันหนักมากแต่ว่าเมล็ดนั้นอาจจะไม่รู้ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาลผู้ทรงค้ำจุนโลกและดวงอาทิตย์ดวงดาวดวงจันทร์ต่างๆไม่ให้มาชนกันไม่ให้มีปัญหานั้นรู้ ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเมล็ดนั้นพระองค์รับทราบว่าวันหนึ่งมันจะถูกฝังลงไปถูกกดดันด้วยดินรอบล้อมไปด้วยความกดดันและแรงงานที่ยิ่งใหญ่กว่าเมล็ดนั้น แต่พระเจ้าได้ทรงออกแบบไว้แล้วว่าเมล็ดนั้นมีชีวิตที่อยู่ในตัวของมันเองเกินธรรมชาติมีกำลังที่เกินธรรมชาติมีความสามารถเกินธรรมชาติที่พระองค์ใส่เข้าไปในเมล็ด พืชเหล่านั้นหลังจากที่มันถูกฝังลงไปในดินนั้นเมล็ดนั้นก็เริ่มงอกออกมาและมันมีกำลังที่จะดันดินที่อยู่เหนือมันและรอบมันและในที่สุดมันก็ขึ้นมาเป็นต้นไม้ ออกกิ่งก้านสาขาออกใบออกมาผลออกมาดอกออกมามันมีกำลังมีพลังที่จะสามารถขยายขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ ผู้ใดล่ะครับใส่พลังนั้น ใส่ความสามารถนั้นใส่สิ่งเหล่านั้นเข้าไปในเมล็ดพืชเล็กๆเหล่านั้น พระเจ้าถึงเปรียบเทียบว่าอาณาจักรของพระเจ้าในตัวเราเป็นเหมือนเมล็ดพืชเล็กๆที่จะโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่และมีสัตว์มีนกเข้ามาได้รับพระพรจากชีวิตของเราผมอยากให้พี่น้องเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้นพี่น้องอาจจะเริ่มในอาณาจักรของพระเจ้าเป็นเมล็ดเล็กๆและถูกกดดันแต่ในที่สุดแรงกดดันอย่างนั้นจะไม่สามารถหยุดชีวิตของพี่น้องได้แรงกดดันเหล่านั้นก็จะทำให้พี่น้องขยายเติบโตขึ้นมีฤทธิ์เดชมากขึ้นมีสติปัญญาสูงขึ้นสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นเป็นพระพรกับคนอื่นมากขึ้นหนังสือฟีลิปปีบทที่4ข้อ13บอกว่าข้าพเจ้า ก็คือคริสเตียนทุกคนรวมถึงพี่น้องและผมกระทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าในหนังสือภาษาอังกฤษพูดอย่างนี้บอกว่า I have strength for all things in Christ who empowers me ข้าพเจ้ามีกำลังที่จะต่อสู้ทุกอย่างได้โดยพระเยซูคริสต์ผู้ทรงให้ฤทธิ์เดชกับข้าพเจ้า I am ready for anything and equal to anything through him who infuses inner strength into me ข้าพเจ้าพร้อมเสมอที่จะเผชิญทุกอย่างข้าพเจ้าทำได้ทุกอย่างโดยที่พระองค์ทรง ฉีดหรือใส่กำลังเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า I am self-sufficient in Christ's sufficiency ข้าพเจ้ามีความพร้อมที่จะทำทุกอย่างได้โดยความพร้อมเพรียงหรือความสามารถนั้นที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์นั่นคือสิ่งที่หนังสือพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษ Amplified Version บอกไว้พระเยซูคริสต์อยู่ในตัวเราโดยพระวิญญาณของพระองค์พระองค์ให้กำลังให้ฤทธิเดชให้สติปัญญาให้ความสามารถเกินธรรมชาติให้ความโปรดปราน ให้ความเชื่อแก่เราเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว พระคริสต์อยู่ในตัวเราและพระองค์ช่วยเรา พระองค์ประทานสิ่งเหล่านั้นให้อยู่ในตัวเราเราเป็นเหมือนเมล็ดเล็กๆนะที่มีพลานุภาพศักยภาพมีแรงเกินธรรมชาติที่อยู่ในตัวเราพี่น้องต้องมองตัวเองเป็นแบบนั้นนะครับว่าพี่น้องไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแต่พี่น้องมีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างโลกและจักรวาลอยู่ในตัวของพี่น้อง และพระองค์ก็ทำงานอยู่ในชีวิตของพี่น้องประทานฤทธิเดชกำลังอะไรต่างๆให้แก่พี่น้องเราสามารถที่จะต่อสู้ กับสิ่งที่มากดดันเราไอ้สิ่งต่างๆที่พยายามจะมาหยุดเราทำร้ายเราเน่ะ ไม่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนก็ตามมันจะมีฤทธิ์เดชมากแค่ไหนก็ตามไม่สำคัญตัวท่านอาจจะเป็นคนไทยตัวเล็กๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ผู้ที่อยู่ในตัวท่านใหญ่มากเป็นผู้สร้างโลกและจักรวาล ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามขนาดไหนก็ตามมาพยายามแกล้งท่านหยุดท่านทำร้ายท่านท่านต้องรู้ว่าผู้ที่อยู่ในตัวท่านนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่มาทำร้ายท่านดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านเชื่อท่านถ่อมใจ ท่านวางใจว่าพระผู้สร้างโลกและจักรวาลอยู่ในตัวท่าน และพระองค์ไม่ใช่อยู่เฉยๆพระองค์ประทานกำลังฤทธิเดชพระคุณความสามารถอย่ายอมให้สิ่งอะไรในโลกนี้มาทำให้ท่านกลัวให้ท่านหวั่นไหวไม่ว่าสิ่งที่มาต่อสู้ท่านนั้นมันจะใหญ่ยิ่งขนาดไหนมันจะมีฤทธิเดชมากขนาดไหน ไม่ว่ารายงานของแพทย์ว่าท่านมีโรคภัยไข้เจ็บมันดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ขนาดไหน ไม่ว่าจะมีมนุษย์หน้าไหนที่ต่อต้านท่านด่าท่านโจมตีท่านพยายามแกล้งท่านมันจะใหญ่ขนาดไหนพวกนั้นมันจะทำอะไรก็ตามพี่น้องครับพระเจ้าของเราที่อยู่ในตัวเรานั้นได้ใส่เมล็ดพันธุ์นั้นเข้าไปในชีวิตของเรา คือ ฤทธิเดชพระคุณความโปรดปรานสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเรา ความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่ในเราเรามีฤทธิเดชที่สามารถจะทำทุกอย่างได้ที่พระองค์เรียกให้เราทำและเดินไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้าไปถึงเส้นชัยได้ พี่น้อง และผมแข็งแรงและมีกำลังมากกว่าที่เรารู้ตัวเสียอีก เพราะมีพระเจ้าอยู่ในตัวเราอิสยาห์บทที่54ข้อ17บอกว่าอาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าอาวุธเหล่านั้นอาจจะมาจากมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วมนุษย์ที่อิจฉาเราเกลียดเราด่าเราโจมตีเราแกล้งเราหรือปัญหาสุขภาพปัญหาธุรกิจ อะไรก็ตามจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้ายนี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์พี่น้องเป็นผู้รับใช้พระยาเวห์ไหมครับผมก็อยากรับใช้พระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องอยู่ในโบสถ์รับใช้ถวายเงินพับแขนเสื้อขึ้นมาใช้ของประทานความสามารถช่วยงานรักผู้นำของท่านยกแขนของเขาขึ้นอย่าด่าเขาอย่าต่อสู้เขาอย่านินทาเขาเราเป็นผู้รับใช้เราไม่ใช่ผู้ทำลายเราเป็นผู้สร้างคริสตจักรเราไม่ใช่ผู้ที่ดึงคริสตจักรลงเราขอเป็นผู้รับใช้พระเจ้า สร้างอาณาจักรของพระเจ้าเป็นผู้เสริมสร้างไม่ใช่ผู้ทำลายไปด่าไปนินทากันแกล้งอิจฉาริษยาเราจะนำคนมาหาพระเจ้าสร้างสาวกมีส่วนในการหนุนใจให้คนอื่นเติบโตฝ่ายวิญญาณเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าชีวิตของเราเป็นผู้เสริมสร้างไปอยู่ที่โบสถ์ไหนที่พระเจ้าเรียกเราอยู่ก็รักโบสถ์นั้นรักผู้นำรักพี่น้องอย่ามองแต่จับผิดเขาหาเรื่องเขาเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราจะไม่ทำบาปเราจะดำเนินชีวิตที่มือสะอาดใจบริสุทธิ์และดำเนินชีวิตที่ถูกต้องต่อสายพระเนตรของพระเจ้าทำดีที่สุดไม่มีที่ตำหนิและเราจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากสวรรค์และเมื่อ ศัตรูพยายามแกล้งเรามนุษย์คนอื่นพยายามจะทำร้ายเราไม่ว่าเขาจะพูดอะไรมาใส่เราเรามีมรดกของเรามรดกเป็นของผู้รับใช้ มรดกของท่านคืออะไรครับคือการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขาพระเจ้าจะให้ความยุติธรรมแก่ท่านศัตรูเหล่านั้นที่แกล้งท่านในที่สุดจะหายหน้าไปในที่สุดเขาจะถูกทำลายไปเพราะความยุติธรรมของพระเจ้า ผมอยากเตือนพี่น้องนะครับอย่าไปทำร้ายคริสตจักรไหนอย่าไปทำร้ายผู้นำคนไหนปิดปากอย่าแกล้งเขาอย่าโทรไปด่าเพราะพี่น้องรู้ไหมพระเจ้ายุติธรรมถ้าพี่น้องไม่หยุดนะครับความยุติธรรมจะมาและในที่สุดพี่น้องจะหายไปจากสารบบ เพราะว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้พี่น้องทำลายคนอื่นเราควรจะเป็นคนที่เสริมสร้างคนอื่นอธิษฐานเพื่อคนอื่นรักคนอื่น การให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากใครมาจากพระเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พี่น้องอยากหนุนใจพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมและพระเจ้าใส่สิ่งดีเข้าไปในร่างกายเราในชีวิตของเราที่เป็นเมล็ดพันธุ์นั้น ใส่อะไรครับ2โครินธ์บทที่9ข้อ8และพระเจ้าสามารถประทานพร พระเจ้าใส่พรเข้ามา สิ่งดีฤทธิ์เดชเข้ามาทุกอย่าง แก่ท่านทั้งหลาย อย่างเหลือล้น เพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอ ท่านยังมีเหลือล้น สำหรับการดีทุกอย่างด้วยนี่คือหนังสือ2โครินธ์บทที่9ข้อ8พูดถึงว่า เรา มีทุกอย่างเหลือล้น มีสิ่งดีเหลือล้นอยู่ในชีวิตของเรา นะครับอย่างมากมายเพื่อ เราจะสามารถทำการดีทุกอย่างอยากหนุนใจพี่น้อง ทำการดีหนังสือ2โครินธ์บทที่9บอกอย่างนั้นบอกว่าเรามีทุกอย่างในชีวิตอย่างเพียงพอเพื่อทำการดีไม่ใช่ทำการชั่วไม่ใช่ไปโกรธคนแกล้งคนหมั่นไส้คน ด่าคนเกลียดคนทำร้ายเขา นินทาเขาไม่ใช่นะครับ เรามีพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราเพื่อทำการดีทุกอย่าง ด้วยนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเหลือล้นไม่ใช่มีน้อยๆมีเหลือล้นเพื่อจะทำการดีทุกอย่างในชีวิตของเรา อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆว่าเราตัดสินใจเป็นผู้รับใช้ทำการดีไม่ว่าดินมันจะโถมเข้ามามากแค่ไหนปัญหาจะเข้ามามากแค่ไหนเราจะชนะปัญหาหมด พระเจ้าให้ฤทธิเดชและกำลังแก่เราที่จะสู้ต่อปัญหาเหล่านั้น2 โครินธ์บทที่12ข้อ9บอกว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า มากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า ฤทธานุภาพอยู่ในเรา พระคุณอยู่ในเรา เราอาจจะอ่อนแอในความเป็นมนุษย์ ไม่มีคนไหนสมบูรณ์แบบผมก็มีจุดอ่อนแอในชีวิต <laughs> เมื่อวานนี้ผมงานยุ่งมากนะครับพี่น้องออกไปทานข้าวกับคนเวียดนามไปเป็นพยานกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนเวียดนามจีน นั่งเป็นพยานในร้านอาหารตอนเช้าก็ยุ่งทำนู่นทำนี่ทั้งวันงานยุ่งมากพอกลับมาถึงบ้านประมาณ 9 โมงกว่า มีเด็กวัยรุ่น2คนนั่งอยู่ที่บ้านผมขอคำปรึกษา ผมบอกผมไม่ไหว อาจารย์ดาเลยให้คำปรึกษาแทน นะครับเพราะผมจะสลบแล้วเหนื่อยมากทั้งวันเห็นไหมครับผมก็มีจุดอ่อนแอร่างกายผมมีกำลังจำกัด แต่ก็โดยพระคุณของพระเจ้าพระเจ้าก็สามารถทำให้เรามีฤทธานุภาพที่จะทำสิ่งต่างๆได้ เราสามารถเผชิญการท้าทายอุปสรรคปัญหาต่างๆยักษ์โกลแอดในชีวิตของเราภูเขาในชีวิตของเราได้เพราะอะไรครับเรามีพระวิญญาณอยู่ในตัวเราเรามีการเจิมอยู่บนชีวิตของเรา เรามีฤทธิเดชมีพระคุณมีสติปัญญามีความเชื่อมีสิ่งดีที่พระเจ้าช่วยเราให้สามารถต่อสู้ต่อการกดดันและสิ่งต่างๆในชีวิตที่เข้ามากระทบเราหรือกดดันเราได้1ยอห์นบทที่2ข้อ20บอกว่าท่านทั้งหลายได้รับการทรงเจิมก็คือพระวิญญาณอยู่ในตัวเราจากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้วและท่านก็รู้ทุกสิ่ง พระเจ้าอยากให้เรารู้ทุกสิ่ง รู้อะไรครับรู้ความจริงของพระเจ้าในพระคัมภีร์รู้ทางของพระเจ้า และรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นรอบตัวเรา มีความจริงหลายประเภทความจริงในพระคัมภีร์ความจริงเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้าและความจริงที่เกิดขึ้นในโลก เช่นบอกว่าอย่าไปที่นั่นเดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุเราก็อย่าไปนั่นเป็นความจริงเพราะพระเจ้าทรงพระหูสูตรคือพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรง สัพพัญญูคือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนพระองค์ทรง อยู่ทุกหนทุกแห่งพระองค์มีฤทธิเดชและอำนาจไม่จำกัดพระองค์จะช่วยเราพระองค์อยู่ในตัวเรา นะครับพี่น้องเราไม่อยู่ตัวคนเดียวพระเจ้าไม่ใช่นั่งอยู่ในสวรรค์เท่านั้นแต่พระวิญญาณอยู่ในตัวเราและจะช่วยเราให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะคบคนนั้นดีไหมคนนั้นจะมาหลอกเราหรือเปล่าคนนั้นจะมาแกล้งเราไหมเราควรจะอยู่ห่างๆจากคนนั้นดีไหมพระองค์จะนำเราพระองค์จะให้เรารู้เพื่อเราจะสามารถมีชัยชนะ ทะลุทะลวงและหลุดออกจากหลุมแห่งความพ่ายแพ้หรือหลุมแห่งปัญหา ขึ้นมาไปสู่ภูเขาสูงของพระเจ้าได้1ยอห์นบทที่2ข้อ20พูดต่อบอกว่าแต่ท่านไม่เป็นเช่นนั้นเพราะองค์บริสุทธิ์ได้ประทานพระวิญญาณของพระองค์แก่ท่านและท่านทุกคนรู้ความจริง หมายความว่า เราจะรู้ความจริงทุกอย่างโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราสามารถมีชัยชนะได้ พระองค์อยู่ในตัวเราบรรจุฤทธิเดชกำลังความจริง ความเข้าใจ พระคุณ ความโปรดปราน ความเชื่อสติปัญญา สิ่งดีของพระเจ้าอยู่ในตัวเราเมื่อเราดำเนินชีวิตเป็นสาวกของพระองค์สัตย์ซื่อต่อพระองค์แสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน กลับใจง่ายๆอย่ามีแรงจูงใจที่ผิด มาหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องให้เกียรติพระองค์รักพระองค์และพระองค์จะเคลื่อนไหวในชีวิตของเราเป็นภาชนะที่พระองค์จะใช้ในโลกนี้เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อ6หนุนใจบอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรือครั่นคร้ามพวกเขาเลยเขาก็คือใครครับปัญหาในชีวิตคนชั่วร้ายที่ต้องการแกล้งเรามารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาโรคระบาดปัญหาธุรกิจการงานปัญหาสังคมอะไรต่างๆ อย่าครั่นคร้ามเลยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเสด็จไปกับท่านพระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้ง หรือละทิ้ง ท่านเลยพระเจ้าไปกับเราทุกหนทุกแห่งพระองค์อยู่ในตัวเราดังนั้นอยากหนุนใจให้พี่น้องดำเนินชีวิตแบบตระหนักและระลึกว่าพระเจ้าอยู่ในฉัน อยู่บนฉันกับฉันตลอดเวลา และพระองค์ประทานกำลังฤทธิเดช เหมือนกับที่พระองค์ประทานศักยภาพให้แก่เมล็ดพันธุ์เล็กๆที่ตกมาในดินนั้นมันอยู่ในตัวเรา ท่านไม่ต้องเป็นคนตัวใหญ่มากไม่ต้องเป็นคนสูงใหญ่มีกล้ามเนื้อใหญ่แต่ท่านมีฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่ในชีวิต และพระเจ้าจะช่วยท่าน ให้ทะลุทะลวงผ่านปัญหาเกิดขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ออกดอกออกผลกิ่งก้านออกไปและเป็นพระพรแก่คนมากมายแต่ตัดสินใจนะครับท่านจะอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้อยู่แบบเห็นแก่ตัวเพื่อตัวเอง พระองค์จะไม่ละทิ้งท่านไม่ทอดทิ้งท่านพระองค์จะอยู่กับท่านในทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์ดีหรือสถานการณ์ที่ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้มันกำลังกดท่านอยู่ ท่านจะมีชัยชนะ1ยอห์นบทที่4ข้อ4บอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านอยู่ฝ่ายพระเจ้าและชนะพวกเขาแล้ว เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในพวกท่าน ยิ่งใหญ่กว่าผู้ที่อยู่ในโลก พระเจ้าที่อยู่กับเรายิ่งใหญ่กว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บปัญหาเศรษฐกิจคนชั่วร้ายสิ่งต่างๆที่มาพยายามทำลายชีวิตของเรานั้นพระองค์อยู่ในตัวเรายิ่งใหญ่กว่าปัญหาในโลกและพระองค์สัญญาในหนังสืออิสยาห์บทที่41ข้อ10ถึง13บอกว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรานี่แน่ทุกคนที่โกรธเคืองเจ้าจะต้องอายและอดสูเห็นไหมครับ พี่น้องคนที่พยายามมาแกล้งเราทำร้ายเรานินทาเราพระเจ้าบอกในที่สุดเขาจะต้องอายและอดสู คนทั้งหลายที่ต่อสู้กับเจ้าจะกลายเป็นศูนย์และพินาศไป นี่เป็นเหตุผลที่ผมหนุนใจพี่น้องว่าอย่าไปแกล้งใครอย่าไปด่าใครอย่าไปทำร้ายใคร โดยเฉพาะคริสเตียน ท่านอย่าไป ทำร้ายสบคนไหนไปแกล้งใคร ท่านปิดปาก ธุระไม่ใช่มีหน้าที่อย่างเดียวคือรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อรับใช้ผู้นำรับใช้พี่น้องสร้างอาณาจักรรักยิ้มแย้มแจ่มใสนำคนมาหาพระเจ้าช่วยสร้างสาวกมีส่วนในการสร้างชีวิตของคนอื่นให้สูงขึ้นสูงขึ้นหน้าที่ของท่านไม่ใช่ทำลายพระวรกายกดลงด่านินทาโทรไปด่าคนนั้นคนนี้พยายามทำลายคริสตจักรต่างๆถ้าท่านทำอย่างนั้นนะครับในที่สุดท่านต้องอายและอดสูคนทั้งหลายที่ ต่อสู้คนเหล่านั้นก็คือท่านเนี่ยไปทำร้ายเขาเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์และพินาศไป เราจะไม่ขออยู่ฝั่งนั้นเราจะไม่ขอเป็นฝั่งเป็นศูนย์และพินาศไปเราขออยู่ฝั่งที่มีชัยชนะคือเราเดินกับพระเจ้าด้วยความรักความสัตย์ซื่อรักแม้แต่ศัตรูอธิษฐานเพื่อคนอื่น ไม่แกล้งใครไม่ทำร้ายใครไม่นินทาใคร เจ้าจะค้นคนที่ต่อสู้กับเจ้าแต่เจ้าจะไม่พบเขา เห็นไหมครับ อย่าอยู่ฝ่ายนั้นนะครับฝ่ายที่หายไปคือไปต่อสู้กับเรามาต่อสู้กับคนของพระเจ้าเขาจะหายไปผู้ทำสงครามกับเจ้าจะกลายเป็นศูนย์และไม่เหลืออยู่ผมขอไม่อยู่ฝ่ายนั้นผมจะไม่ทำร้ายใครจะไม่แกล้งใครไม่ทำร้ายคริสตจักรไหนไม่ด่าสบคนไหน ธุระไม่ใช่ ถ้าเขาทำไม่ถูกพระเจ้าจัดการเขาเองไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะโทรไปนินทาด่าคนอื่นด่าสบคนอื่นหรือทำร้ายเขาหรือไปบอกว่าเขาสอนผิดหรืออะไรมันเรื่องของเขากับพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจัดการเขาเองถ้าเขาทำผิดหน้าที่ผมคือ มุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆเอาคนมารับเชื่อดูแลคนของพระเจ้าให้ดีที่สุดเป็นสามีที่ดีที่สุดสร้างลูกหลานของเราให้รักพระเจ้าเรามุ่งไปข้างหน้าพระเจ้าจะให้ฤทธิ์เดชกับเราสู่คนที่พยายามมาทำร้ายเราในที่สุดจะหายไปจากสารบบ เพราะพระเจ้าบอกว่าผู้ที่ทำสงครามกับเจ้าจะกลายเป็นศูนย์และไม่เหลืออยู่เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เราฉวยมือขวาของเจ้าไว้คือเราที่พูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลยเราเองจะช่วยเจ้าพี่น้องเมื่อพบปัญหา พระเจ้าอยู่ในตัวท่านจะช่วยท่านด้วยฤทธิเดชด้วยกำลังด้วยสติปัญญาด้วยพระคุณด้วยความโปรดปรานด้วยสิ่งดีต่างๆพระองค์จะช่วยท่านหลุดออกมาและศัตรูและสิ่งร้ายจะหายไปจากชีวิตของท่าน นี่คือสิ่งที่เกิดกับผมมาแล้วเป็นเวลา40ปีผมเห็นจริงๆพระเจ้าช่วยผมในทุกเรื่อง และผมขอเดิน กับพระเจ้าด้วย 1. ถ่อมใจ 2. ซื่อสัตย์กับพระเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าสร้างอาณาจักรแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อน และผมเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับผม ผมจะติดต่อกับพระเจ้าขอฤทธิเดชขอกำลังช่วยผม ให้ทะลุทะลวงผ่านปัญหาต่างๆไปได้เราจะมีชัยชนะเพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และเราทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า อาเมนไหมครับผมเชื่อว่าพี่น้องเชื่อและจะนำคำสอนนี้ไปปฏิบัติข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ไม่ว่าแรงกดดันหรือความยากลำบากปัญหาจะเข้ามาในชีวิตของเราที่เราประสบอยู่ตอนนี้ เราจะยืนหยัดอยู่ในสันติสุขเพราะเรารู้ว่าชีวิตของพระองค์ฤทธิ์เดชของพระองค์กำลังของพระองค์การเจิมของพระองค์พระวิญญาณของพระองค์อยู่ในตัวพวกเราแล้วมันยิ่งใหญ่กว่าแรงกดดันที่มาต่อสู้ และทำร้ายเรา จากข้างนอก เราเชื่อและประกาศว่าเราแข็งแรงมากกว่าที่เราเป็นอยู่เราเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์นั้นที่ในที่สุดจะ โตขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ออกจากดินขึ้นมา และเราจะสามารถผลักสิ่งต่างๆ ที่มาขัดขวางเรายักษ์ใหญ่ตัวนั้นภูเขาเหล่ากานั้น และชนะมันได้ในนามพระเยซูเอเมน สรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ฟังคำสอนหลายๆเที่ยวนะครับฟังคำสอนตอนอื่นๆทั้งชุดเลยนะครับ และฟังหลายๆชุดด้วยสร้างความเชื่ออย่าเสียเวลาไปกับข่าวร้ายข่าวการเมือง ท่านก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีแหละครับ <laughs> มีแต่อธิษฐานเผื่อประเทศเผื่อ นักการเมืองแต่ว่า ดีที่สุดคือฟังพระวจนะอ่านพระคัมภีร์รับใช้พระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าดีกว่านะครับอย่าเสียเวลากับเรื่องในโลกนี้และคำสอนโกหกในโลกนี้ ฟังคำสอนที่มาจากพระคัมภีร์จริงๆพระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่ฟังคำสอนจนจบหนังสือพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่5ข้อ7บอกว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็นแต่ด้วยความเชื่อดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าและสิ่งที่พระองค์สอนและนำไปปฏิบัติด้วยความเชื่อนั้นพี่น้องวางใจในพระเจ้าฤทธิเดชสูงสุดในจักรวาลนี้ที่มาจากสวรรค์นั้นจะลงมาอยู่ฝ่ายเรา และสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและสัญญาไว้นั้นจะไม่มีการเขย่าได้มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของท่านเป็นอย่างไรก็ตามจงมีความเชื่อและนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับและพระองค์จะปกป้องท่านและประทานชัยชนะและการทะลุทะลวงให้แก่ท่านนะครับขอบพระคุณมากครับเราพบกันในคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และในชุดอื่นๆด้วยนะครับรักพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ขอสวรรค์เปิดออกบนชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง ด้วยพระพรของอับราฮัม ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลงมาแตะต้องเจิมพี่น้องเผาผลาญสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้อง ขอพระคุณของพระเจ้า เทลงมาบนชีวิตของพี่น้อง ผู้ที่เจ็บป่วยจงหาย ผู้ที่ประสบการสาปแช่ง จงหลุดพ้นและเต็มไปด้วยพระพร สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าเจิมพี่น้องให้รับใช้จนเกิดผล และเป็นพระพรแก่นานาชาติ ขอพระเจ้าอวยพรการงานมือของพี่น้อง ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของพี่น้องให้นำไฟไปเป็นพระพรแก่คนอื่น ขอพระเจ้าเทน้ำมันแห่งการเจิมลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และส่งพี่น้องออกไป เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระคุณของพระเจ้าเต็มล้นในชีวิตของพี่น้อง